ฉัน ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวนสัตว์ ฉันอยากจะให้เธอนั้นได้รู้จัก ว่าธรรมชาติของพวกมันนั้นเป็นยังไง กรง กรงแรกตัวฉันจะพาดูม้าลายมันต่างกับฉันที่ไม่มีลวดลายมันมีแต่ความจริงใจให้เธอเสมอ
ครับ สวัสดีครับ ผมกูรูชะนีเมืองไทย กูรูวชิรพันธ์มีนาม จะมาแนะนำชะนีในเมืองไทยให้รู้จักกันอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ หนึ่งชะนีมือขาว ชะนีนี้หาได้ทั่วไปตามท้องถนน อ่าอันดับสองชะนีมือดำ คนไทยไม่ค่อยนิยมนะครับผม แล้วก็แล้วแต่สไตล์ครับผม อันดับที่สามชะนีมงกุฎ อันนี้ชะนีไฮโซ หรือชะนีทองหล่อสุขุมวิทแล้วแต่แหล่งนะครับผม อันดับที่สามชะนีเซียมัง หรือเซียแมง อันนี้ชะนีต่างชาติชะนีลูกครึ่ง นี่คือชะนีในประเทศไทย อ้าว แล้วนี่ชะนีของใคร ชะนีของผมเองครับ
เป็นแฟนกันนะ
แวะมาดูอะไรเนี่ย
เสือไง เสือตัวเมียด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็เสือผู้หญิงไง
ตลอดชีวิตเขาเลือกมีคู่เดียวเหมือนกับตัวฉันที่เลือกแล้วคงมีแค่เธอ
กรงต่อมาฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่เขาดูว่าน่ารักนักหนา แต่ฉันว่าเธอน่ารักกว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันพอลร่ากูรูด้านเรื่องงู งูก็มีอยู่สองประเภทนะคะ งูมีพิษกับงูไม่มีพิษนะคะ และเนี่ยคือตาแว่นไม่ใช่งู แต่ดูมีพิษปะเราไปรีดพิษกัน
ช้างเธอมองก็เพราะชอบเธอมั้ง ลาแฟนจะเด่น เป็นแฟนกันนะ
สัตว์ทุกชนิดมันก็รักชีวิตก็อยากให้เธอนั้นลองคิดด หน่อยสักนิดไม่บางตัวมันจะเล็กกระจิตริดหรือตัวใหญ่จนมันบางอะไรนิดไม่ได้คิดทำเป็นพิษเลยสักนิดไม่ได้คิดจะทำตัวเพื่อชีวิตแต่ว่าเขาต้องการรักในสักนิดเหมือนที่ฉันต้องการรักจากเธอ
ทำไมถึงพาฉันมาดูลิง
พี่เอ็มบอ พี่เอ็มก็เป็นคนที่แบบ ดูเหมือนจะนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงเขาไม่จะไม่นิ่งเลยนะพี่เอ็มจะเป็นคนที่ เหมือนจะไม่เยอะ แต่เยอะมาก บทจะไม่บ่น ก็จะบ่นมาก คือเขาเป็นคนที่แบบ มีอะไรที่แบบ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนยังไงอ่า ผมว่าเป็นคนดีเลยนะ อ่าดูแล เอาใจใส่ แล้วก็ให้คำปรึกษาในหลายๆเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่แบบสนใจเก็บ detail บางทีก็เก็บมากเกินไป จนอาจจะทะเลาะกันในบางครั้งแต่ก็ดีครับแม่บ้านแม่เรือนทำกับข้าว อ่าเย็บปักถักร้อยเป็นคนที่แบบดูแลเราอ่ะเอาใจใส่เราแล้วก็เปรียบเสมือนเพื่อนในเวลาเดียวกัน คือมีทั้งหลายๆคำอ่ะทั้งคำว่าแฟนเพื่อนแล้วก็ที่ปรึกษา ครับผม
ฉันอยากจะให้เธอไปเที่ยวสวน
ชอบส่วนไหนแล้วความน่ารักกันเหรอเอ็มจริงๆไม่น่ารักนะไม่ได้มีส่วนไหนที่แบบรู้สึกแบบ เฮ้ยแกน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่แบบ คบกันมายังไงเขาก็ยังใช้คำพูด ในทุกๆครั้งเหมือนกันตลอดอย่างที่เจอมา ก็รักอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยชอบแกนะอะไรอย่างเงี้ย หรือทุกครั้งอย่างเงี้ย จะตบท้ายเนี่ยกินข้าวยังเหนื่อยป่ะมันจะเป็นคำพูดอย่างเงี้ยมาแบบตลอดคบกันมาเจ็ดปีเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ตรงเขา ทุกอย่างอ่ะเขาเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนจะบอกว่า เกือบ perfect แต่ไม่ถึงกับ perfect เพราะว่าเป็นคนที่แบบดีไงดูแลเราอะไรเงี้ยเอาใจใส่เรา แต่บางเรื่องที่ในส่วนไม่ดีคือขี้งอน อ่าในส่วนที่ดีคือพวกพูดมากบางทีเราเซ็งๆเบื่องานพอดีได้ยินเขาเล่านู่นเล่านี่ฟังก็อ่ามันก็หายเครียดอะไรอย่างนี้ครับ
เขา เขาจะง้อก่อนอะไรเงี้ยขนาดพี่อะผิดนะพี่ทำให้พี่ถูกได้อะ อะไรก็ตามที่แบบฉันผิดเหรอฉันก็ทำให้ฉันฉันถูกได้จริงๆเขาก็จะแบบเอาละ แต่บางทีก็มีนะ ฉันฉันผิดอะแต่ฉันแบบทำไมแกไม่ง้อฉันวะอะไรเงี้ยมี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  feel นี้มีมีแต่น้อยเขาจะเป็นคนแบบอะไรกับเรามากกว่าอะไรเงี้ย
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของผมครับผู้ชายครับเอาง่ายๆผู้ชายต้องง้อผู้หญิง เป็นธรรมดา เขาผิด สุดท้ายเขาก็มางอนผมอยู่ดีถึงถึงเขาผิด สุดท้ายเขาก็มางอนในสิ่งที่ผมถูกอ่ะก็มางอนสุดท้ายผมก็ต้องไปง้ออีกทั้งที่เขาผิดอะไรเงี้ยครับ บางทีน้อยมากที่เขาจะมาง้อผมง้อก็ ไม่กี่นาทีก็แบบ แบบเซ็งแล้วเอ้ยฉันง้อกันแล้วนะอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเดิมก็กลับมางอนสุดท้ายผมก็ไปง้อเหมือนเดิม
แต่ฉัน เธอน่ารัก
แสบสุดตัว เออแสบสุดตัวจริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาอ่ะ คนอื่นจะมองว่าเขาว่าไม่ร้ายแต่จริงๆอ่ะเขาอ่ะ ก็แบบ เก็บข้อมูลดีอ่ะ
คำสามคำอ่ากูรักมึงอ่าครับสามคำกูรักมึง <laughs> ครับ
Oh, sungguh terdengar bukan igauan, Antan bertingkah sahut-sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, riuh sekampung asyik bersenda. Walaupun datang dalam bayangan, diri memandang pinta berteman.